สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นดวงความรักนะคะของชาววันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้เนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ชาววันอังคารไพ่ของคุณขึ้นมาแบบเจ็บหนักมากๆนะคะ ขึ้น สิบดาบแล้วก็ห้าดาบเนี่ย โอ้โห คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปหรือเปล่านะหรือความสัมพันธ์เก่าๆทำให้คุณยังเจ็บอยู่ก็ได้ในตอนนี้ อืม คุณถอดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปแล้วหรือเปล่านะคะ ขึ้นห้าดาบ คุณเข้มแข็งขึ้น คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะ เนาะ อืม หรือถ้าบางท่านบางคนเนี่ย เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปเลยเนี่ย เหมือนกับตัวคุณก็กำลังพยายามนะคะ ที่จะตัดใจนะ กับคนคนนี้ กับความรักครั้งนี้ให้ได้ คือบางคนคบกันมานานนะคะ แล้วก็ตัดยากตัดเย็นนะคะ คนคนนี้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับมาแล้วหลายครั้งก็ได้ คุณให้โอกาสเขาแล้วหลายครั้งก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ อืม บางคนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ คุณก็เลยตัดจบ มีการจบกันไปค่ะ มีการเดินหันหลังให้กันไปในความสัมพันธ์ ในช่วงนี้ชาววันอังคารอยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเอง ได้ คุณอาจจะคบจะคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้วก็ได้ บางท่านบางคนเนี่ยมีเรื่องของความถูกต้องนะคะ ศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ คือบางคนพยายามตัดหลายครั้งแล้วตัดไม่ได้นะคะ รอบนี้อาจจะคือตั้งใจที่จะจบความสัมพันธ์นี้จริงๆก็ได้นะ อืม คุณเลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องงาน คุณเลือกที่จะปล่อยวางหรือว่าให้อภัยนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์นะ ชาวพฤษภธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มา มาดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะ มาดูกันนะคะว่า หรือบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ขยับไปไหนสักที อยู่ที่เดิมนะคะ ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาสักทีคบมานานแล้วก็เหมือนจบกันไปถอดใจกันไปในความสัมพันธ์นี้เนาะความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณคะ อ่า ห้าไม้นะคะ Temperance หนึ่งถ้วย สิบถ้วย ว้าว Justice นะคะ คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ พลังงานของคนใหม่ๆ หนึ่งถ้วยนะคะ ห้าไม้คืออะไรคะ คือในช่วงนี้ตัวคุณเองมีเสน่ห์มากๆเนาะ ถ้าคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปเนี่ย คุณมีเสน่ห์มากๆเลย คือคุณเยียวยาตัวเองได้แล้ว บางคนนี่คือแบบ ตัดสินใจแบบเด็ดขาดไปแล้ว แล้วก็เยียวยาตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วคุณก็โสดนะคะ ขึ้นเก้าเหรียญเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะคะ การที่คุณเข้มแข็งแล้วก็ กลับมารักตัวเองหรือว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ย เสน่ห์ของคุณแบบ ล้นเหลือจริงๆนะคะ มีคนเข้ามา ชอบคุณมากมายเลยนะคะ ขึ้นห้าไม้อาจจะเป็นคนที่ เข้ามาหลงเสน่ห์คุณนะคะ มารุมมาตุ้มคุณก็ได้นะ คุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะ ขึ้นหนึ่งถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ของความรักนะคะ หนึ่งถ้วยก็คือ ความรักครั้งใหม่ จะเข้ามาเนาะ อาจจะเจอกันผ่านการเดินทางนะคะ หรือเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะ จะมีคนเข้ามาอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณ โอ้โห แล้วก็การเข้ามาครั้งนี้ ความรักครั้งนี้นกมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ มีโอกาสพัฒนาได้เลยแหละ คนคนนี้เข้ามาเขาค่อนข้างที่จะชัดเจน อืม ถ้าคุณชอบอะไรแบบนี้นะ คุณจะเจอคนคนนี้แน่นอนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูชัดเจนแล้วก็ พัฒนาต่อได้ในอนาคตขึ้นสิบถ้วยเนี่ย มีโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงการมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ ในอนาคตเนาะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนเนาะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ คนที่คุณจะเจอ คนที่คุณจะเข้ามาค่ะ The Moon โอ้ The Empress Queen of Swords เขากังวลใจนะ ถ้าคุณเข้าถึงยากหรือคุณเปิดใจยากนะ ชาววันอังคาร เขากังวลใจนะ ขึ้น The Moon เนี่ย ว่าเขาจะชนะใจคุณได้หรือเปล่า คุณอาจจะมีกำแพงที่สูงเหมือนกัน คุณอาจจะเปิดใจยาก หรือคุณไม่ค่อยแสดงออกให้กับเขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่ คุณมีให้กับเขานะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณขึ้น The Empress เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขามีใจให้กับคุณ อืม คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ขึ้น Queen of Swords เนี่ย หกไม้อยากชนะใจคุณ อยากจะพิชิตใจคุณนะคะ คนคนนี้ The Moon เนี่ย นกมองว่าเป็นความรู้สึกกังวลใจก็ได้นะ ว่าเขาอ่ะ เออ จะชนะใจคุณได้ไหมนะคะ จะเปิดใจคุณได้ไหม เนาะ เขาอาจจะมีความรู้สึกหึงหวงคุณด้วยนะคะ ขึ้น The Moon เนี่ย อืม เดี๋ยวขอขยาย The Moon หนึ่งใบนะคะ คืออะไรคะ อ่า The Wheel of Fortune ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณและเขาเป็นพรหมลิขิตนะคะ เป็นโชคชะตา ที่นำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกัน ถ้าคุณต้องการเวลาในในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์เนี้ย คนคนนี้เขาไม่ได้ เร่งรีบคุณนะ เขาให้เวลาคุณอยู่แล้วนะคะเนาะ อืม เขารู้สึกว่าคุณคือพรหมลิขิตของเขานะคะเนาะ มาดูกันค่ะว่า แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ เขามองคุณดีมากๆเลยอะคนคนนี้ เขาชื่นชมคุณนะคะ เขามองคุณดีมากๆ คุณเป็นคนที่ จิตใจดีงามนะคะ เป็นคนใจดีอะ แล้วก็บุคลิกคือเป็นแฟนที่ดีได้ เป็น แม่ที่ดีได้ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็คุณเป็น เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ ดูแล ภรรยาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกได้เนาะ เอ่อ ขอดูค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เจ็ดดาบคุณไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจคืออะไร คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ หรือว่าคุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้เนาะ เพราะมันมีไพ่ของการเดินทางเกิดขึ้นนะ เขามีเสน่ห์ เขาอาจจะโปรไฟล์ดี มีความมั่นคงในชีวิตแล้วเนาะ เจ็ดดาบก็เป็นความสงสัยว่า เอ๊ะ เขามีช้อยมีตัวเลือกไหม หรือเขาจะจริงจังกับเราหรือเปล่านะคะ แต่ถามว่าคุณรู้สึกยังไงเนี่ย ขึ้น The Lover เนี่ย อืม คุณก็รู้สึกดีกับเขาอะค่ะนะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ดึงดูดความสนใจคุณได้มากๆเลยนะคะ เขามีเสน่ห์ นะคะ มีเสน่ห์ทำให้คุณรู้สึก เอ่อ หลงไหลในตัวเขาได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ ไม่แปลกใจนะ ถ้าเขาเป็นคิงถือเหรียญกับ The Lover เนี่ย คือเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบชีวิตดีอะ แล้วก็ขึ้น The Lover คือมีเสน่ห์มากๆนะ คุณก็เลยสงสัยหรือคุณแบบ เอ๊ะ เขาจะยังไงกับเรานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เขามีใครหรือเปล่า มีตัวเลือกหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขา แต่คุณรู้สึกว่าเขาก็ เป็นคนที่คุณรู้สึกดีนะคะ แล้วก็ อืม มันเป็นความกลัวนะ ความกลัวที่คุณเจ็บหนักมาในเรื่องของความรัก คุณอาจจะมี เอ่อ เรื่องราวเก่าๆนะคะ ที่มาทำให้คุณรู้สึกกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย คุณอาจจะต้องเคลียร์พลังงานของคุณนะคะ เอ่อ ความกลัวกำแพงของคุณ สิ่งที่คุณกังวลใจเนาะ คุณอาจจะต้องเคลียร์ออกไปนะคะ เนาะ เพื่อที่จะเปิดรับ เอ่อ ความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ กับคนคนนี้ ขึ้น The Lover เนี่ย สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาอะ นกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ด้วยนะ อ๋อ ตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ มาดูสิคะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปคะ ชาววันอังคาร เขาจะทำยังไงต่อไปหนึ่งไม้นะ อืม มีไพ่ของคนที่จะต้องรอคอยด้วยนะคะเนี่ย หรืออยู่ไกลกันก็ได้เนาะ เอ่อ เขาจะทำยังไงต่อไป โอ้โห หกถ้วยนะคะ อืม ถ้าคุณอยู่ไกลกันค่ะ เขารอเวลาที่จะได้มาพบมาเจอคุณนะคะ หรือมีการนัดหมาย กันก็มีการได้มาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ อืม สิ่งที่เขาจะทำก็คงจะขอคุณเป็นแฟนหรือว่าขอคุณคบอย่างจริงจังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะขอคุณเป็นคนรักของเขา ในวันหนึ่งนะคะ ในวันที่เขารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว อืม ขึ้นไนท์ถือเหรียญก็คืออาจจะดูนะคะ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะในความสัมพันธ์นี้ นกว่ายังไงซะนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขารู้สึกว่ามัน ถึงเวลาที่จะต้องขอคุณเป็นแฟน เขาก็คงจะขอคุณคบในรูปแบบที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะ เออ เขาจะทำยังไง เขาจะทำให้คุณและเขาได้ ได้เป็นคนรักกันค่ะ ได้อยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะเนี่ย ขึ้นหกถ้วยอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ หมายถึงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีวัยที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะเนาะ อืม ขึ้นมาสองถ้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็น โอ้โห ขึ้นหกถ้วยก็คืออะไรเก่าๆได้ด้วยนะ อืม อะไรเก่าๆ สองถ้วยถ้าคุณไม่มีคนเก่าก็คงเป็นคนในอดีตชาติเนี่ยแหละค่ะ ที่เขา เขาและคุณต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ เอ่อ มารักกันเนาะ สองถ้วยเนี่ย เขารักคุณนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างบอกไม่ถูกได้ด้วยนะ เป็นความคุ้นเคยอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันรู้สึกในใจ กับคนคนนี้ อืม ถ้าคุณมีคนเก่าคุณรอคนเก่าไม่แน่นะ เอ่อ เขาอาจจะกลับมาแต่ว่า ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณเขาไม่กลับมานะคะ คนเก่าน่ะ อืม เพราะว่าเขาทำคุณเจ็บหนักมากเลย ขึ้นไพ่สิบดาบกับ ห้าดาบเนี่ย เจ็บหนักมากเลยนะคะ เนาะ เออ นกว่าคนเก่าที่จะ จะกลับมาต้องเป็นคนที่เขาเป็นคู่ของคุณจริงๆ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำร้ายคุณอะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ หรือว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ไปต่อกันไม่ได้นะ ตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่เราจะสานความสัมพันธ์กันอย่างนั้นนะ เออ อาจจะกลับมานะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นพลังงานใหม่ๆไปเลยนะคะ เนาะ ถ้าคุณไม่มีคนเก่าก็เป็นคนในอดีตชาติของคุณอย่างที่นกบอกไปนะ ทีนี้ขอดูนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นอย่างไร ชาววันอังคาร เก้าเหรียญนะคะ Temperance ค่ะ The Moon ทิศทางความสัมพันธ์ว้าว คุณอย่ากังวลใจไปเลยนะคะ ขึ้น The Moon อาจจะเป็นความคิดของเราเองก็ได้นะ หรืออะไรที่มันยังดูไม่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะได้ชัดเจนเนาะ อืม นกมองว่าคนคนนี้เขาเข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้ว แต่ขึ้น The Moon เนี่ย อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองนะ ที่คุณอาจจะกังวลใจ เพราะว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูมีเสน่ห์เนาะ อืม ทิศทางความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ถ้าคุณนัดพบนัดเจอกันนะคะ นัดหมายกันเนี่ย ก็ได้เจอนะคะ ได้เจอกัน เขาจะเดินทางมาเจอกับคุณนะคะ เพื่อพิสูจน์ความรักนะคะ ที่เขามีให้กับคุณ แล้วก็คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ นกมองว่าคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาก็อาจจะขอคุณมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยก็คือ อาจจะมีของขวัญอะไรมาฝากคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ หรืออาจจะเป็นการพูดบอกความรู้สึกในใจที่เขามีให้กับคุณนะ การแสดงออกก็ได้เนาะ ทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยยังไงคุณและเขาก็คงจะได้ตกลงปรงใจนะคะ ที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะ หรือบางคนเพิ่งคุยกันก็อาจจะมีการได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเนาะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ สำหรับชาววันอังคารนะ คอมเมนต์เอาพลังงานที่ดีกลับไปด้วยนะคะ ขอดูค่ะว่า เอ่อ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ อืม โอเค The Star นะ สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ลืมคนเก่า ไพ่บอกว่าคุณ คุณต้อง ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับว่าให้ปล่อยวางนะ แต่อะไรอะค่ะ ที่ ที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วอะค่ะ เราอาจจะต้อง เราอาจจะต้องปล่อยนะ มันอาจจะเศร้า มันอาจจะเสียใจนะคะ เราอาจจะต้องมองไปข้างหน้า แล้วก็เดินหน้าต่อนะ อืม เราอาจจะต้องเยียวยาตัวเองนะคะ มันไม่มีอะไรที่จะได้ดั่งใจเราทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นคนเก่าที่เขาเป็น เป็นเนื้อคู่ของเรา เขาก็จะกลับมาเนาะ อืม ไพ่บอกว่าความรักอะค่ะ ความรักอะ เอ่อ ความรักดีๆยังรอคอยคุณอยู่นะ คุณอาจจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมาหนักเลยนะ แต่ไพ่ยังให้กำลังใจคุณนะ มีสองถ้วยอยู่ตรงเนี้ย คุณจะยังเจอความรักที่ดีอะค่ะ รออีกนิดนึงนะ คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่นะ ความรักของคุณ คุณอาจจะต้องรอนะเนี่ยนะ ขึ้น The Hermit อาจจะต้องแบบ อาจจะเจอช้านะคะ คนที่ใช่อะ แต่คุณได้เจอแน่นอนเนาะ The Star นะ คุณอย่าเพิ่งหมดหวังในเรื่องของความรัก ขอให้คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธาว่าคู่ของคุณมีความรักที่ดีมีอยู่จริงนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ